สวัสดีครับ
ฝ่ายตรงข้ามนี่นะเนี่ย มันงานเนี้ย มันยศ
เอา
ลำแข่งกันเหรอ
ติ่งติงๆเออ
เอา
จะลำ
โอ
ลำ
นะ
แข่งกัน
แข่งกัน
ถ้าตั้งตรง้นั้นนะ
ยา
เออ
จะมีแลนด์มาร์คแห่งที่สองบอก
ได้ยินแว่วๆอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ่า
เหรอ
งู
โอ้แสดงว่ายายก็รู้แล้ว
รู้
ยายยายอาชีนะครับก็
อ๋อแต่ถ้า จะจริงไม่จริง รอดู
ไม่รู้จริงไม่
ให้สัมภาษณ์นะ
อีกที
จริงก็
ครับ
รอดูอีกทีอ๋อ
คอยเบิ่งก่อน
เอามีมันพ่อแม่พี่น้องมีมัน
เลนมากหรือเลนมึกก็ไม่รู้ล่ะ
โอ
เออ
้
ไม่แล้วว่าดูถูกเหยียดหยามนะ ความคิดของโง่ๆของยาย เออ แล้วคนที่บอกว่า
ก็ก็ก็แล้วแต่เขาเนาะ
เฮ้เดี๋ยวยายจะแถลงเลยวันเนี้ย ไอ้คนที่บอกว่าจะหาผัวให้นางลำนะมึงหาให้เมียมึงก่อน
เออโดย
เออ
แถลงเลยแถลงเลยยาย
ค่อยโมโหเด้อ
อืม
อ่าถ้าไม่มีผัวแล้วจะแก้ขัดมันพูดมาได้ไง ไอ้
เออ ศูนย์นะศูนย์นะ
ศูนย์อันนี้
สำหรับ
อ่า
ศูนย์
คลิปนี้ก็ขออนุญาต
ป้า
ดูถูกเหยียด
ลงคลิปเพียง
จำลอง
หยาม
แค่นี้นะ
ศูนย์แล้ว
ภาย
คะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ภายผู้หญิง ภายแม่อ่อนแอดูถูก มันไม่เป็นผู้ชาย เดี๋ยวจะเอากางเกงไปให้มันใส่กางเกงอะไร
อืม
กางเกงนอ
เอาเลย
ควบหัวมันเลย เออ
มามาหมอปี
อันนี้ค่อยเป็นคนพูดมันอยากด่ามาเดี๋ยวค่อยจัดเต็ม ค่อยไม่พอใจหลายวันแล้วทำยังไงค่อยก็ยังไม่พอใจอยู่
เอา
อัดอั้นมาแล้วใช่ไหม
ยายจำลองศูนย์มาหลายวันแล้ว
อัดอั้นตันใจ ถึงว่าไม่มีมึงหาผัวมาให้กูไม่เอาหรอกไปลูดเสาดีกว่าวะ
เออ เอา
เออ
ศูนย์แล้วศูนย์แล้ว
ชวนอันนี้เรื่องจริงฝากไปบอกด้วย
อืม อืม
ตอนอนะตอบนะเออตอนอตอบ
อ่า เอาเอาด้วย
เข้าใจไหมเข้าใจไหมจำไว้
เข้าใจ
อืม
อ่า
จำไว้เข้าใจไหม
ศูนย์แล้วศูนย์แล้ว
โอเคจบ
ยายจำลองศูนย์
คลิปนี้นะคะ
แถลงจบ
แล้ว
นะครับ
แล้วใช่ไหม
แถลงจบ
แม่ยายจำลองนะครับ
จะถามเนี่ยสวยๆเนี่ย
อืม
จะไปไหน
เออ จะไปไหน
ลำ
อ๋
อันนั้น
มา
อ
ย่าอาชีก็มา
วัดซื้อ
สวยไม่บรรยะบรรยังเลยอ่ะวันนี้
นะ อ่า
อ้าวก็
ทำไมสวยแบบ
สวยไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพื่อนเลย
ไม่เบื่อแผ่เลย
อันนี้แหละค่อยเป็นคนสวยเพราะค่อยเป็นคนไม่อิจฉาตาร้อนใคร
ใช่ใช่
เอา
ข้าวก็มีเงินก็มีรถก็มีขี่
เออ
เออนาก็จะดำ
เออ
โอ้ทุกทุกอย่าง
ข้าวก็มีกิน
เลย
นะอย่าลืม
อืม
จำไว้
ใช
เลย
่
จำไว้ รู้ไหม
อ่า
เลย
พูดอีกก็ถูกอีกอ่า
จำไว้อย่าหัดไปดูถูกผู้หญิง
เอา
ผู้หญิงเพศแม่
เออ
ถ้ามึงไม่มีผู้หญิงมึงต่อเต้า
เอาต่อต่อฮ่าฮ่า
อ่า จำไว้
อ่า
ก่อนที่เกิดจะเป็นคนทุกวันนี้เป็นมึงทุกวันนี้ มึงไม่กินนมผู้หญิง
ของขึ้นของขึ้น
มึงไปกินคอบ่
เออ
จบข่าว
ของขึ้น เอาจบข่าวนะครับป้า
ขออีกหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ค่อยขอจบคลิปก่อนนะคะ
ป้าลองของขึ้น เอ
ค่ะ
สาเหตุที่คน
้
สวัสดีค่ะ
ดูถูกผู้หญิงเหรอคะคุณยาย
ย เอาแล้วป้า
จ้าเอา
คุณยาย
ลอง
มีคนแถลง
ว่านี่
ของขึ้นแล้ว
ให้ก็ได้ อ่ะสิบนาทีถามมาต่อไป
เอา
จำลองเนี่ย
มาต่อไปเอา
ทำไมถึงถึงได้ว่าเขาดูถูกผู้หญิงคะมีคำคอมเมนต์หรือยังไงมายังไง
อืม เออเออมีคอมเมนต์ว่าไง
เอาเจ้าไม่ได้ดูบอ
คะที่มา
เออ คอมเมนต์เออ
เจ้านี่ไม่ได้ดูเลยทำยูทูบเบอร์ถ่ายไปเฉยๆเราต้องหัดดูฝ่ายตรงข้ามมั่ง
FC เพื่อ เออถามเพื่อ เออ
อืม
เขาโจมตีเราเราจะได้ตั้งรับให้มันถูกต้อง
ไม่ไม่ไม่ FC บาง
โอ้ยยากหลายว่ามีเวลาคุณยาย
FC บางคนไม่ได้ดูนะป้า
โอ้ย
ก็เลยถามถามเผื่อถามเผื่อเออถามเผื่อ
ค่อย ค่อยก็ไม่ได้ดูแต่ว่า FC คนดีดีส่งมาให้ค่อย
เออถามเผื่อ FC ด้วย
หนูกะค่ายากหลาย
เออ
อืม
หนู ก็บ่มีเวลาไปหาเลาะเบิ่งหมู่
อ่าเขาบอกว่าจะหาผัวให้นางลำ
เออ
เขาจะตั้งเลนมาร์คใครจะไปสมัครกับเขาเขาจะหาผัวให้
เออ เออ
อ๋อหาผัวให้นางรำเหรอคะ
กูนี่อีจำลองนี่กูไม่ไปสมัครแน่นอน
เออ เขาเขาบอกว่าเขาจะเป็นประธานเขา
หมอหนุ่มดูครับหมอหนุ่มดูอยู่ครับ
อะ
เขาเขาเขาจะเป็นประธานชมรม
เขาจะเป็นประธานนางละชมรมเป็นคนนำหัวหน้า
เออ นางรำ ใช่
ทุย
เออช่วยเอา
เออ หน้าตาอย่างมึงนี่นะ
เออ เออ
หน้าตาอย่างมึงนี่นะต่อ
เออ
กูเห็นมึงวิ่งไปเมื่อก่อนนั้นหมาบักนิกวิ่งตามหลังอยู่ไอ้ที่มายก
เออ
แข้งยกขาน่ะ
ครับ
เออ แต่ที่นี่นะยายไม่ได้ดูวันนั้นถ้าดูนะโดน
เออ
โดนไม่ใช่น้อย
เออ
เออ
มันเป็นยังไงถึงเป็นแบบนี้คนแบบนี้นะฮะ
วันนั้นน่ะ เออแล้วก็บอกว่า เออ ถ้าคนไหนหาผัวไม่ได้จะ เดี๋ยวจะแก้ขัดโอ้
โอ
อ่า
โห
้
อ่า
ยหมอหนุ่มเจ็บใจแทนนะครับ
ย
หมอหนุ่มสหายยาจำลองเจ็บใจ
อ่า
เออเหยียบเหยียบขยี้ขยี้ขยี้
แทนเลยนะ เหยียบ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 ยาย
เออ เออ จะมาแก้ขัดให้
เดี๋ยวหมอหมอหนุ่มช่วยซ้ำครับหมอหนุ่มช่วยซ้ำ
อืม
ยายนะจะบอกให้ขอโทษค่ะอยากเอาอ่าเท้านี่ไปคนขลนขลนตัด
อ่า อ่า
ขลนไส้มันออกมันลากแล้วก็ให้บักนิกกินคนคนนี้
โอ้
โอ
นะ
้
ไม่ใช่คนอื่นนะคนคนนี้ยายแค้น
เออ เออ
เอาแล้วครับยายจำลองฟาดใครไม่ยั้งนะครับฟาดไม่ยั้งตอนนี้
แค้นมาก ๆบอกตรง
เออเออเออ
ยายจำลองฟาดไม่ยั้งนะครับผม
ๆติดเหลืองก็ช่างคอยบริติดน้ำชุมเจ้า
เอา
อันนี้เรื่องจริง
เออ
ทุกวันนี้ถ้ามันไม่โตไม่ได้กินนมแม่มันจะไปกินอะไรวะ
ใช่
มันพูดไม่คิดสมองอะไร
เออ
กินนมแมวยาย
สงสัย สงสัยนมแมวใครจะให้กินปานนั้น
อ่า
คนบักใหญ่บักเตจะไปกินนมแมวได้ยังไงวะฉันเราก็กินนมในแมวหมดแล้วเลยสิ
อ่า
แม่นบอกเออ
เออ
แต่ยายนี่ไม่ได้กินนมค่ะ เพราะว่าแม่ของยายเสีย
ก็ฟาดแต่เช้านะครับยายจำลองนะ
ยายนี่กินข้าวนี่แหละชุดยอด
อัดอั้นตันใจอะไรมาวันนี้นะ
วิตามินดี
อ่า
มีแหงด่าบักตอ
เราก็มาดูยายจำลองนะ
เออ
เออ โอ้ยฮอน
ฟาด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 นะ
ตอนตอนตอนไหนเอ่อยายจำลองสองต่อ
ฟาดไม่ยั้งฟาดอีกรอบนะฮะหลังจาก
ไอ้ไอ้สองต่อ
ตอนอ
ฟาดที่บ้านมาแล้วนะ
เอานานนึกว่าไอ้สอง
ไป
ตอ
ต่อ
สัมภาษณ์ที่บ้าน
นอตอ
ดูว่าสองตีน
มาแล้วหนึ่งรอบเนาะ
นอนี่มันดูถูก
เออสองตีนนะ
ดูถูกเพศแม่
ฝั่งตรงข้ามนะคะ
อ่า
ที่มึงเกิดมาได้เป็นผู้ชายทุกวันนี้ก็เพราะออกมาจากรูใช่ไหมใช่
ยายจะจัดหนัก เดี๋ยวหมอหนุ่มจัดหนักแน่
อ่า
ใช่หรือไม่ใช่
ใช่ครับยายครับ
อ่า
จำไว้
จำไว้ฮะเดี๋ยวหมอหนุ่มจัดหนักให้ยายไม่ต้องกลัวครับสหายยายจำลองหมอหนุ่มครับผม
รู้ไหม รู้แล้วจำไว้จำไว้รู้ไหม
ยายคุณยายจำลอง
อ่า
อ่า
อืมสองคำนี้จำให้
ของขึ้นแล้ว
ยาย
ขึ้นใจเลย
ของ
คนจริงครับ
แล้ว
เด้อ
ยายจำลองคนจริงครับ
การไล่ลำของเราที่นี่
อ่า
คุณยายคิดว่าเราขัดจะอ่าเขาเรียกเขาเขาหาเขาว่าเราเนี่ยอ่าอะไรนะขวางการจราจร
รอต่อนะเอานะ อืม
โอ้
ขวางไหม
ว่าเราลำนี่บอ
ครับผม
จะบ้าเลยจะไปขวางทำไม เราไม่ได้ดำทั้งวันลำแค่ยังไม่ถึงชั่วโมงก็พากันกลับบ้านกลับช่องแล้วไปขวางตรงไหน
เออ
ฮะ
เออสี่นาทีเออ
ฮะ
เออ
ถ้าหัวมันเป็นถนน ยายก็จะเหยียบ
เย
เออ
เอ้ อ ถ้าหัวมันไม่เป็นถนนกิ้งไปกิ้งมายายก็ว่าโอ้หัวใครวะหัวปวกหรือหัวมันยายก็เตะเลย
เคลียร์ออกไปเลยยายเคลียร์ออกไปเลย
เขาเขาเขาบอก
เออ
เตะลงนู่นน่ะ
เขาบอกว่าพ่อเขาสัมปทานถนนไว้หมดแล้วเออเขาก็เลยหมั่น
โอ้ ก็ช่างเถอะ
ใหญ่
ไส้คน
เออ
อ่า
ใหญ่ขนาดนั้นเนาะ
ลำ
สัมปทาน ก็ไม่มีที่ลำลำตรงนี้เขาก็กั้นแล้ว จะให้ไปลำบนหัวมันหรือไง
เอานะเออ
ฮะ
เดี๋ยวหมอหนุ่มช่วย
ฮะ
เดี๋ยวหมอหนุ่มช่วย
จะให้ไปลำบนหัวมันเหรอ
เออ
เออ ถ้าหัวมันเป็นแผ่นดินก็จะเหยียบ
เอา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 
เลย
ฟาดอีกครั้งนะครับ
เดี๋ยวหมอหนุ่ม
เออ
ทุกคน
จัดการให้ครับเดี๋ยวให้องค์ปู่จัดการ
บอกว่าจะย้ายมาอยู่นี่โอ้โห
ดูถูกใครมาดูถูกมา
ให้เลยครับ
ยายนี่แหละเป็นคนแรกเวลาอะไรชื่อมึงไม่ต้องมาอยู่
ดูถูกนางรำนะโอ้เราชาวบ้านทำมาหากินนะครับ
เอาเอ้ย
อ่า เดี๋ยวให้องค์ปู่
ยายจำลองก็
มึงจะมาอยู่
จัดการให้เลย
สวยอยู่ตอน
ทำไม
ครับยาย
นี้นะฮะ
นะเมื่อว่ามึงดูถูกผู้หญิง
จำลองแกโดนด่าครับโดนด่า
เออเออ
ดูถูกนางลำทั่ว
อ่า
เออ
โลกนี่
ยายจำลองโดนดูถูกนะครับ
เออ
เออไม่ใช่เฉพาะบ้านก
นะครับต่อตอนะครับเดี๋ยว
เอาแล้วตอตอนี่เดี๋ยว
กอก
องค์ปู่
เอ
จัดหนักเลยตอ
จัดให้ครับผม
้ยคนอื่นมา
ตอเนี่ย
จัดให้อ่า
มาลำบ้านเรา คนข้างนอกมาลำบ้านเราเราก็
เดี๋ยวให้ปู่มหามุนีจัดให้เลยครับ
ยินดีต้อนรับไม่ได้เกี่ยวว่าเฉพาะบ้านกกอก ถ้าคนอื่นมาลำก็ยินดีต้อนรับ
ได้ครับผม
มันเอาคำพูดที่ไหนมาพูดวะ
ได้ ต่อต่อต้องเจอสองตีน
ฮะ เออใช่จอตอตอนี่เตอของตีนเหยียบขยี้ขยี้
โอ้ยาย
นี่
หมอหนุ่มสหายยายจำลองครับนะ
เออ เออเดี๋ยวถ้าเกิดมันจัดด่ายายนะยายจะด่าจน
ช่วยยายตลอดครับ อ่า
ตลอดชีวิต
อ่าเป็นไงครับผม
อ่า โอ
เออ
้
อย่างนั้นเลยเหรอคะ
ถ้ามันด่ายายนะ จัดเต็มมายายนะ
คุณพี่สมัยครับ
ยายนะจะด่ามันตลอดชีวิตจนเข้าโลง
มันเคยขัดให้แม่มันไม่ชอบผม โอ้โห
เอาโอ้โห
อ้าวอ้าว
เออ ยายจะสู้กับมันนี่เพราะว่ามัน
ขึ้นอีกนะครับ องค์ลงอีกแล้วครับ
ดูถูก
ตอนนี้ฮะ
เออ
แม้พูดมาได้ ปากไม่อาย
นั่น
อืม
อย่าถามอย่าถามเห็นไหม
ไม่มีผัวจะแก้ขัดให้
เออ
เออ
นี่ครับเจอเจอยายของจริง
อุ้ยมึงไม่ต้องมาหาให้กูหรอก
ไม่ถามอ่ะพี่ไหวเหรอ
เออ เอาเฮ้ย
ไม่ได้ถาม เพราะว่าไม่อยากจะถามมันคำนี้
เออ
เกลียด
ยายต้องเอาเห็ดยัดปากเห็ดอ่ะ เอาเห็ดยัดปากเลย
เออเกลียดโหยดูใส่เสื้อผมก็ยิกยิก
เออ
อืม
เลย
จะจะจะบอกให้นะคนหน้าก็คอสั้นผมหยิกคบไม่ได้
คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ
อ่า
เออเอา
มีหรือเปล่าในนี้
เอาเอา
เอ้าก็